สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาอยู่กับแม่บุญถินกกอกนะคะนี่นะคะ
นี่ขนาดเดินแก้ไม่กี่วัน
เออวันเดียว
นี่นะคะ
บอก
เมื่อวานก็เดินประมาณ2 ชั่วโมงมั้ง
แล้วตอนที่เห็นพระแล้วรู้สึกไงบ้าง ทำไมก้มกราบเหมือนมีแรงมากเลย
ความรู้สึกของลุงพล
ไม่รู้เจ็บเลย ไม่แต่แกจริงๆมันก้มไม่ได้ไง อ่ะ โอ้โห หรือว่าขาชาไม่รู้สึกอะไรแล้ว
ความรู้สึกเนาะ ที่มาถึง
พระป้ารู้ไหมว่าพระสองพระเกจิเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
พระเกจิเนี่ยหลวงปู่บุญเนี่ยไม่ได้กราบง่ายๆ
จ้ะ
ใช่หลวงปู่บุญอายุ90 พรรษา 70 ปี
ช่วงที่ ชุกที่เร่งที่สุด แล้วอยากไปถึง
เมื่อวานนี้
เปลี่ยนรองเท้าเนี่ย ไกลอยู่ข้างหลังข้างเถอะ
ไม่รอแล้ว
ไม่รอแล้ว
ไอ้สมอน ไม่ถ่าย
พี่แอนบอกว่า สาว มาลุกมาลุก
ไอ้สมอนปาไปถ่ายแน่
จะได้ห่วงหมา
ใคร
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ใคร
ป้าก็ มานั่งนะคะเล่าเรื่องราวนะคะ ไปถ่ายตรง สาวปานนะถ่ายตรง
เอ๊ะ
ไอ้สมอนตรงสาวปานอ่ะพอดีหน้าคุณลุงเลย
กินข้าว
ไม่ต้องตั้งไม่ต้องตั้งไปยืนถ่ายเลยไปยืนถ่ายมันได้ภาพ
แยกนาแกกี่โมง
เออ ฝากพี่ปานก็ได้ฝากพี่ปานตั้งไว้ฝากพี่ปานตั้งไว้ยืดขายืดขา ยืดขาได้ พี่ปานฝากเนี่ย
เอาตรงนี้แหละ
โดนัทกันเนาะ
มีแต่มันไม่เย็นแล้ว เดี๋ยวเขาจะเอามาให้
นอนขังกันโคตรจะหนัก จะนอนเราหาเรา
เราไว้
แล้วบ่ต้องย่านเลย
เรา
มากลับเลยไม่กลับ
ไว้แก่ตัวเนี่ย นาแก
เออนอนเถอะขันบ่เหม็น
ลุงบอกว่าตอนนี้นาทีแรกก็อยากเดินแล้ว พอก่อนพอก่อน ใจสุดยอดเลยแม่ ใจแกสุดยอดเลยค่อยค่อยขับรถค่อยยังหลับในเลย แล้วก็เดินมาเดินนี่ เดินนี่แบบ
แล้วจะคือจังไดบางเสา
ฮะ
จังไดบ่ต้องย่างไปหอดแล้วนะ
อีเบนนี่ก็นอนกิน
ใจแกใช้ได้เลยคนนี้ยอมใจแกเลยเนี่ย
18 องศาเลย 18องศา
ค่อย
บ่ฮอดรถก่อนแล้วจะจอดดินเลยก่อนสิย่างก่อน โอ้ยดีเลย บ่เลี้ยวมึงฮอดรถก่อน ไปซื้อรถไปรอซื้อ เยอะอยู่นะเยอะอยู่นะนั่งอยู่แถวโน้นบ้างแถวนี้บ้างนั่งแถวโน้น
โอ้โหเรื่องมากเดี๋ยวไปขึ้นโค้งผมก็ได้มา
เจ้าเราไปซื้อมา
พี่ทินเราจะลงคลิปได้ไหม
ถ่ายอยู่นี่
ฮะ
ถ่ายอยู่ แล้วก็ถ่ายไว้เฉยๆก็แล้วก็ลง
ตรงนี้มีคลื่นอยู่มากเลย
แล้วจะเอาอะไรเนี้ย
15
มาถึงแล้วนะคะ FC เรามาถึงนะคะที่พักแล้วนะคะตอนนี้
ตายยังเขียดเลย
ตอนนี้
ก็ตายดูดิตายดูดิตายยังเขียด
<laughs> มาถึงแล้วก็โห แต่ก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ ค่ะ สวยมากเลยนะคะ FC ได้5 นาทีก่อนเนาะมาถึงวัดหัวเวียงนะคะ อยู่ริมโขงนี่เองนะคะใกล้ๆเนาะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ขอบคุณ FC นะคะที่เข้ามาวันนี้ก็มาถึงที่พักเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็อยู่ในนะคะรอนะคะ รอทำความสะอาดนะคะก่อน แล้วก็จะได้ใส่หยุกใส่ยากันนะคะ FC วัดหัวเวียงนะคะ มาถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ขอบคุณมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ